เลือดหยดเดียว ลวงทั้งโลก คืนหนึ่งในซิลิคอนวัลเลย์มีเด็กสาวคนหนึ่งยืนอยู่หน้าเวที ใส่คอเต่าสีดำ เสียงทุ้มๆ แบบตั้งใจทำให้เหมือนสตีฟ จ็อบส์ เธอมองคนทั้งห้อง นักลงทุนระดับพระกาฬ นักการเมือง คนดัง CEO บริษัทใหญ่ และพูดประมาณว่า เราจะปฏิวัติการตรวจเลือด แค่หยดเดียวก็รู้ได้แทบทุกอย่าง แล้วคนทั้งโลกก็แบบ เฮียนี่มันของจริง เพราะมันไม่ใช่แค่ไอเดีย มันคือเรื่องเล่าที่ทำให้คนอยากเชื่อจนลืมถามคำถาม ชื่อเธอ อลิซาเบธ โฮมส์ เด็กสาวหน้าตาดี ฉลาด เรียนเก่ง เข้าสแตนฟอร์ด และที่สำคัญ เธอมีไฟแบบคนที่เชื่อว่าตัวเองจะเปลี่ยนโลก ภาพแรกที่สังคมเห็นคือ เด็กผู้หญิงวัย 20 ต้นๆ ที่กล้าลาออกจากมหาลัยเพื่อทำสตาร์ทอัพ มันเป็นพล็อตฮีโร่สายเทคเลยนะ ลาออกจากสแตนฟอร์ด สู้กับระบบสุขภาพ ปฏิวัติวงการแพทย์ เป็นยูนิคอร์นพันล้าน กลายเป็นไอคอนหญิงในโลกเทคชายเป็นใหญ่ แม่งสวยจนคนอยากช่วยดันเองโดยไม่รู้ตัว และในโลกสตาร์ทอัพ บางครั้งเรื่องเล่าสำคัญกว่าเรื่องจริงในช่วงแรก แต่ประเด็นคือ Theranos ไม่ได้แค่ยังไม่สมบูรณ์ มันคือกำลังจะขายฝันทั้งที่ของจริงยังไม่สามารถทำได้ตามที่พูด โฮมส์สร้างตัวเองเป็นตัวละครแบบตั้งใจสุดๆ เสียงเธอทุ้มผิดธรรมชาติ หลายคนเชื่อว่าเธอฝึกให้ทุ้ม เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ ดูนิ่ง ดูเป็นผู้นำ และมันได้ผลนะ เพราะมนุษย์แม่งแพ้ภาษากายกับน้ำเสียงโคตรๆ เธอแต่งตัวเหมือนสตีฟ จ็อบส์ มันเป็นสัญญาว่า ฉันคือคนเปลี่ยนโลกเหมือนกัน ไม่ต้องพูดเยอะ แค่ภาพก็สื่อแล้ว การตรวจเลือดควรเป็นเรื่องง่ายเหมือนเช็คอีเมล เรากำลังทำให้โลกเท่าเทียมขึ้น คนจนควรเข้าถึงการตรวจสุขภาพได้ นี่คือการจับอุดมการณ์มาเป็นเกราะ ใครจะกล้ายืนขึ้นแล้วพูดว่า เดี๋ยวก่อน มึงแน่ใจเหรอว่ามันทำได้จริง มันจะดูเหมือนเราเป็นคนใจร้ายที่ทำลายความหวังของผู้ป่วย และนี่แหละคือความโหดของเรื่องเล่า เพราะมันทำให้คนที่สงสัยกลายเป็นคนเลวในสายตาคนอื่น ในวงการเทคคำว่า stealth mode หรือทำเงียบๆ เป็นเรื่องเท่ โฮมส์เอาตรงนี้ไปสุด เธอไม่พูดรายละเอียดทางวิทยาศาสตร์มาก เธอพูดผลลัพธ์อย่างเดียว ตรวจได้เป็นร้อยรายการ ใช้เลือดหยดเดียว เร็ว ถูก แม่นยำ และจะอยู่ในร้าน Walgreens ใกล้บ้านคุณ แล้วเวลาใครถามว่าทำยังไง คำตอบมักจะเป็นแนวๆ เรายังเปิดเผยไม่ได้ เป็นความลับทางการค้า เราโดนลอกได้ง่าย คุณไม่เข้าใจหรอก มันซับซ้อนมาก นี่คือท่าไม้ตายระดับตำนาน ใช้ความลับเป็นควันบังตา ทำให้การตรวจสอบกลายเป็นการล้ำเส้น จุดนี้โคตรสำคัญ Theranos มีบอร์ดหรือที่ปรึกษาที่เป็นคนใหญ่โต อดีตรัฐมนตรี อดีตนายพล คนระดับชาติ ชื่อแต่ละคนแม่งทำให้บริษัทดูน่าเชื่อถือแบบไม่ต้องพิสูจน์อะไร แต่ปัญหาคือ คนเหล่านั้นไม่ได้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีตรวจเลือด พวกเขาเก่งเรื่องอำนาจ ภาพลักษณ์ เครือข่าย ไม่ใช่เรื่องเครื่องมือแพทย์ต้องแม่นยำแค่ไหนถึงเอาไปใช้กับคนจริง นี่คือการออกแบบความน่าเชื่อถือแบบ PR เอาคนดังมานั่ง คนอื่นเห็นก็คิดว่าถ้าเขาเชื่อแปลว่ามันต้องจริง นักลงทุนรายใหม่ก็ไหลมา สื่อก็เขียนข่าว แล้ววงจรมันก็ปิดล็อกตัวเอง มันคือการสร้างหลักฐานทางสังคม หรือ Social Proof แบบโคตรเนียน ในวงการเทค ถ้าคุณโม้ว่าแอปจะเร็วขึ้น 10 เท่า แต่ทำได้แค่ 2 เท่า คนอาจด่า แต่อย่างน้อยมันไม่ได้ทำให้ใครตาย แต่ Theranos อยู่ในโลกของการแพทย์ ตัวเลขผิดนิดเดียว ชีวิตคนเปลี่ยนเลย ผลตรวจเลือดผิดคือ คนปกติอาจถูกบอกว่าเสี่ยงมะเร็ง คนที่ป่วยจริงอาจถูกบอกว่าไม่เป็นอะไร การรักษาอาจผิดทาง ความเครียด ความกลัว ความเสียหาย มาหมด นี่คือเส้นแดงที่โคตรชัด โกหกเรื่องสุขภาพคือเล่นกับชีวิตคน และนี่แหละคือความพังพินาศของเรื่องนี้ เพราะโฮมส์ไม่ได้อยู่แค่ในโลกเล่าเรื่อง เธอพยายามเอาเรื่องเล่าไปทับความจริงทางชีววิทยา ซึ่งมันไม่แคร์ PR ไม่แคร์สุนทรพจน์ ไม่แคร์คอเต่า Theranos โฆษณาเครื่องของตัวเองที่คนพูดถึงกันมากคือเอดิสัน บอกว่าทำได้สารพัดด้วยเลือดหยดเดียว แต่รายงานหรือการเปิดโปงภายหลัง ชี้ว่าการทดสอบจำนวนมาก ไม่ได้ทำด้วยเครื่องของ Theranos ตามที่โฆษณา แต่ไปใช้เครื่องตรวจเลือดของบริษัทอื่น คือเครื่องมาตรฐานในแล็บ และแต่งกระบวนการให้ดูเหมือนเป็นเทคของตัวเอง แปลเป็นภาษาหยาบๆ คือ มันเหมือนคุณขายรถที่บอกว่าเป็นของตัวเอง แต่จริงๆ เอารถคนอื่นมาขับหลังฉากและติดโลโก้ตัวเองหน้ารถ และในบริษัทก็มีวัฒนธรรมที่หนักมากเรื่องการควบคุมข้อมูล การแบ่งทีมไม่ให้รู้กัน การกดดัน การขู่ทางกฎหมายกับคนที่ตั้งคำถาม คือใครสงสัยกลายเป็นศัตรู ใครถามเยอะก็ออกไปซะ นี่คือสัญญาณอันตรายขององค์กรที่เอาความเชื่อสำคัญกว่าความจริง มีช่วงหนึ่ง Theranos ดังระดับขึ้นปกนิตยสารใหญ่ พูดถึงโฮมส์ โฮมส์กลายเป็นไอคอนผู้หญิงผู้เปลี่ยนโลก มูลค่าบริษัทพุ่งไปมหาศาล แล้วลองนึกภาพนะ คนทั้งโลกกำลังพูดว่าคุณเจ๋ง นักลงทุนโยนเงินมา สื่อยกย่อง ทุกห้องประชุมปรบมือให้คุณ ทุกคนเรียกคุณว่าอนาคตของการแพทย์ ในสถานการณ์แบบนั้น ความจริงแม่งยิ่งพูดยากขึ้นอีก เพราะถ้าวันหนึ่งคุณหันไปบอกว่า เออจริง ๆ มันยังทำไม่ได้ว่ะ ทุกอย่างพังในวันเดียว เงินหาย ชื่อเสียงหาย คนที่เชียร์คุณจะรู้สึกว่าโดนหักหลัง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่โลกเกลียดทันที นี่คือกับดักที่โคตรอันตรายของการโกหกครั้งแรก เพราะครั้งต่อๆไปมันไม่ใช่อยากโกหก แต่กลายเป็นต้องโกหกเพื่อให้เรื่องเดิมไม่แตก สุดท้ายเรื่องมันถูกเปิดเผยโดยนักข่าวสายสืบสวน และหลังจากนั้นหน่วยงานกำกับดูแลก็เข้ามา คำถามที่สังคมเริ่มถามคือ แล็บคุณทำงานยังไง ผลตรวจแม่นแค่ไหน มีข้อมูล peer review ไหม ทำไมไม่ให้ตรวจสอบ และคราวนี้เรื่องเล่ามันช่วยไม่ได้ เพราะสิ่งที่ต้องการคือหลักฐาน ไม่ใช่คารม จากนั้นบริษัทก็เริ่มพัง พันธมิตรเริ่มถอย ความน่าเชื่อถือเริ่มร่วง และเรื่องก็ไปถึงกระบวนการยุติธรรม นี่คือส่วนที่ผมว่าโคตรลึก คนบางคนไม่ได้โกหกแบบรู้ว่ากูโกหกตลอดเวลา แต่คือโกหกจนสมองเริ่มสร้างเหตุผลมารองรับ แล้วก็เชื่อมันจริง ๆ แบบเพี้ยนๆ เหมือนคนที่เริ่มจาก เดี๋ยวอนาคตเราทำแน่ๆ แล้วก็ขยับไปที่ งั้นพูดไปก่อนละกัน แล้วก็ขยับไปที่ มันเกือบได้แล้ว และก็ขยับไปที่ มันได้แล้วแหละ แค่คนอื่นยังไม่เข้าใจ นี่แหละคือความอันตรายของนักเล่าเรื่องระดับเทพ เพราะบางทีเขาไม่ได้แค่หลอกคนอื่น เขาหลอกตัวเองด้วย และพอถึงจุดนั้น การยอมรับความจริงคือการยอมรับว่าตัวเองทำร้ายคนจำนวนมาก ซึ่งมันหนักเกินไปสำหรับอีโก้ของบางคน ลองนึกภาพอลิซาเบธ โฮมส์ตอนยังอยู่บนเวทีอีกครั้ง ไฟส่อง เธอนิ่ง เสียงทุ้ม เธอยิ้มบางๆ คนดูปรบมือเหมือนศาสดาขึ้นเทศนา แต่หลังเวที มีหลอดทดลอง มีตัวเลข มีคนทำงานที่รู้ว่ามันยังไม่ work มีคำถามที่ถูกดันลงใต้พรม มีความจริงที่ค่อยๆเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้าย ประตูนั้นก็พังเข้ามาแบบไม่สนว่าใครแต่งตัวคอเต่าหรือเสียงทุ้มแค่ไหน เพราะในโลกจริง เลือดหยดเดียวมันไม่ฟังสุนทรพจน์ มันฟังแค่วิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ และนี่คือเรื่องของคนที่เล่าเรื่องเก่งสัสจนโลกเชื่อ ก่อนที่โลกจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่า มันคือเรื่องหลอก